ระเอกหนุ่มหมากปริญนะคะ ที่ออกมายอมรับเลยค่ะว่าเหงามากๆ หลังจากที่แฟนสาวอย่างคิมเบอร์รี่นะคะ ต้องบินไปทำงานร่วมงานแฟชั่นโชว์ที่ปารีสนั่นเองค่ะ ซึ่งหนุ่มหมากก็บอกเลยนะคะว่าเข้าใจแล้วว่าความคิดถึงเนี่ยมันเป็นยังไงค่ะ ยกให้เป็นหนุ่มคลั่งรักอีกหนึ่งคนเลยนะคะสำหรับพระเอกหนุ่มหมากปริญค่ะ ที่บอกเลยว่าเหงามากๆ เมื่อแฟนสาวคิมเบอร์รี่เนี่ยต้องเดินทางไปร่วมงานแฟชั่นโชว์ที่ปารีสนะคะ นานเกือบอาทิตย์เลยทีเดียว ซึ่งเขาเนี่ยก็ทั้งคิดถึงแล้วก็เป็นห่วงเลยค่ะ เพราะว่าสาวคิมเนี่ยนอยมาก แล้วก็กลัวว่าจะติดโควิดนะคะ เนื่องจากทำงานจะต้องถอดแมสด้วย แต่ว่าตอนนี้กลับมากักตัวแล้วไม่มีอาการใด ๆ ค่ะ โดยหนุ่มหมากนะคะบอกว่าช่วงที่ห่างกันเนี่ยคิดถึงมากๆ เพราะว่าคิมทำงานตลอดไม่มีเวลาว่างเลย งานนี้เจ้าตัวก็บอกว่าได้เรียนรู้แล้วว่าความคิดถึงเนี่ยมันเหงามากเลยค่ะ
คิดถึงคิดถึงมากแล้วก็เราก็เป็นห่วงเขาด้วยแหละเขาก็แบบขี้นอยด้วยว่าแบบถ้าเจอคนไม่ใส่หน้ากากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเขาจะเป็นต้องถอดไงเขาก็นอย เราก็เหวอเลยก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็แบบว่างอยู่คนเดียว ก็เลยขับรถไปบ้านต่างจังหวัดก็ไปนอนอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขามีเวลาก็จะแบบวิดีโอคอลมาว่าทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยหนาวก็ถามว่าหนาวไหมเป็นยังไงบ้างครับได้เรียนรู้ความคิดถึงว่ามันเหงาเนาะ